สวัสดีครับทุกทุกท่านก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ จากช่อง Zero Day Service นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำทุกท่านได้เรียนรู้นะครับ การใช้โปรแกรม UIPATH เพื่อทำงาน Automation ต่างๆนะครับ อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีในส่วนของการส่ง Line นะครับ เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ แต่ส่ง Line ในครั้งนี้ก็จะจะมีการส่งรูปภาพเข้าไปใน Line ด้วยนะครับ โดยการใช้ Linenotify นะครับ ไม่ว่าเราจะส่งไปในกลุ่มหรือว่าส่งไปส่วนตัวนะครับ ก็ก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะครับ ก็วันนี้ก็เหตุที่ทำคลิปนี้ก็เกิดจากครั้งก่อนๆได้ทำคลิปไปนะครับ ก็ได้ส่งเรื่องของพวก message ต่างๆนะครับ หรือการเรียก เอ พี ไอ เรียกข้อมูลจากกรมควบคุมโรคนะครับ มาส่งใน Line อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ได้ทำไปแล้วนะครับ ก็ไปตามดูกันได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ ก็จะได้มาแนะนำทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับ ครั้งนี้ก็เครื่องมือก็จะมีอยู่ สองสาม ตัวนะครับสอง เอ่อ สองอย่างนะก็คือโปรแกรม UIPATH แล้วก็โปรแกรม Sendme นะครับ ตัวนี้ผมเขียนขึ้นมาแล้วก็แชร์ไว้ให้แล้วเดี๋ยวจะแชร์ไว้ในคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ เผื่อใครอยากจะเอาไปปรับใช้นะครับ ก็โปรแกรมนี้ก็รันผ่านคอนโซลนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลองรันให้ดูก่อนนะครับ ผมก็เขียนพารามิเตอร์เขียนเขียนคำสั่งไว้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะลองส่งให้ดูนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็มีข้อความมาแล้วนะครับ ก็เป็นการส่งรูปภาพของกลุ่ม RPA DEMO THAI นะครับ ที่ผมสร้างทิ้งไว้นะครับ แล้วก็มีการอัปเดตพวกวิดีโอต่างๆที่ได้ทำลง YouTube ตรงนี้นะครับ ไปด้วยนะครับก็ถ้าใครอยากจะเข้าไปดูไปพูดคุยก็เรียนเชิญนะครับ โอเค กลับมาที่โปรแกรมเราต่อ คอนเซปต์ของเราในวันนี้ก็คือเราจะใช้ UIPATH นะครับ ไปเรียกโดยการเขียนคำสั่งที่ UIPATH ให้ run command prompt นะครับ command line นะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ เช่นเคยครับเดี๋ยวผมลบออกไปก่อนนะครับ ให้ทุกคนจะได้เริ่มพร้อมกันนะครับ โอเค ผมก็สร้างสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาหนึ่งโปรเจกต์เหมือนเดิมนะครับ เพื่อความรวดเร็ว แล้วผมก็จะลากโฟมมาเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ก็ลาก flow มา แล้วผมก็จะให้โปรแกรม UIPATH มัน start process นะครับ start process นะครับตัว start process ก็เอาไว้เปิดโปรแกรมนะครับนะครับ ผมก็จะเอา path ของโปรแกรมมาวางนะครับ ตรงมาดูข้างใน start process นะครับ ตรง file name นะครับตรงนี้ รูปแบบข้อมูลเป็น string นะครับก็ใส่ double quote ให้ทุกครั้งนะครับ แล้วก็มาที่ตัวแปรที่ผมต้องการส่งเข้าไปก็คือข้อมูลพวกนี้นะครับ ผมก็จะเอาใส่ใน argument นะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่ double quote เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แต่แต่สำหรับตรงนี้จริงๆไม่ต้องใช้ text ก็ได้นะครับ โทเค็นมันต่อกันอยู่แล้วข้อความนี้อาจจะต้องใช้นะครับ ถ้าเป็นกรณีที่ข้อความมีการเว้นวรรคหรืออะไรนะครับ แต่ว่าในที่นี้เดี๋ยว test ให้ดูก่อน นี่ก็อาจจะอาจจะเอาง่ายๆให้ดูนะครับ โอเคโอเค นี่ นี่นะครับ ถ้าสังเกตก็จะมีในเรื่องของกรณีตรง file path เนี่ยครับ ที่เราจะส่งรูปภาพเข้าไปนะครับ ถ้าไฟล์ภาพไฟล์ภาพมีช่องว่างอย่างเงี้ยนะครับ ชื่อชื่อของไฟล์มีช่องว่างก็อาจจะต้องใส่ double quote ครอบสองตัวนะครับ ประมาณนี้อ่ะแล้วผมจะลอง run ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ตอนข้อความตอนยี่สิบสามสองสามนะครับ ตอนนี้ยี่สิบสามสองหกนะครับ ผมก็จะ save หนึ่งครั้ง นี่ผมต่อหรือยัง โอเค ต่อแล้ว ต่อแล้วผมจะ run ให้ดูเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย run เสร็จเรียบร้อยแน่เห็นไหมครับ ก็จะมีรูปภาพกับข้อความมานะครับในการส่งใน Line Notify ทุกครั้งนะครับ ต้องถ้าเราจะส่งภาพภาพรูปภาพเป็นรูปภาพเข้ามาเนี่ยฮะ เราต้องส่งข้อความเข้ามาด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวตัว Line เขาจะมันจะไม่ยอมนะครับทีนี้เราได้อย่างนี้แล้วเราจะปรับใช้ยังไงดี ถ้าสมมติว่าเรามีหลาย ๆ หลายๆกลุ่มที่เราต้องการส่งนะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นการสร้างเป็นตัวแปรนะครับ โดยตัวแปรที่เราจะใช้ก็จะมีแค่สองตัวนะครับ พอพูดถึงตัวแปรก็เราก็ต้อง assign เนาะ assign จะ assign เป็น multiple assign ก็ได้นะครับ ผมจะลอง multiple assign ให้ดู assign แบบหลายๆที่ค่าพร้อมกันก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะไม่ทำ loop ให้ดูเนาะ ถ้าเดี๋ยวถ้าจะทำ loop ยังไงก็ลองศึกษาหลังไมค์ก็ได้นะครับ จะทำแค่ โอเค แค่สักสองสามตัวแปรแล้วกันนะครับ มีอะไรบ้าง มีโทเค็นเดี๋ยวสร้างตัวแปรก่อน สร้างตัวแปรโทเค็นเป็น string ระดับ flowchart ไปเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มี file path แล้วก็มีอะไรอีกอันหนึ่ง มี message โอเค แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือโทเค็นแล้วก็ไฟล์เอ่อ message ก่อนแล้วกันนะครับ message แล้วก็ file path ครับ นี้ครับ แล้วผมก็จะเอาโทเค็นโทเค็นใส่เข้าไปตรงโทเค็นนะครับเรียบร้อยนะครับ file path ก็ใส่เข้าไป โอเค นี่ครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือข้อความครับ ข้อความก็คือทดลองใส่ไปดื้อๆก่อนแล้วกันนะครับเว้ยหรือไม่ก็เป็น date time ก็ได้นะครับ ทำได้ทดลองไปก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ save โอเค สำหรับตรงนี้ที่ process ที่ argument นะครับ เราก็สามารถที่จะใส่ตัวแปรเข้าไปได้เหมือนกันนะครับ เช่น string แบบนี้นะครับ แล้วตรงไหนที่เราจะใส่ตัวแปรนะครับ เราก็ใส่วงเล็บแบบนี้นะครับ ส่วนนี้ผมกันไว้ก่อนเผื่อว่าจะมี เผื่อว่าจะมีกรณีเป็นมีช่องเทคมีช่องว่างนะครับ ก็ผ่านไฟล์นี้น่าจะมีแน่ๆนะครับ แบบนี้ ผมก็จะคอมมาด้วยคอมมานะครับ to token นะครับ จริงๆเป็น string อยู่แล้วไม่ต้อง to string ก็ได้นะ โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็ message แล้วก็ file path แบบนี้นะครับ โอเค มาลองดู รันได้ไหม จะรันได้ไหม รันได้หรือเปล่านะครับ โอเค รันแล้ว โอเค เป็นไงครับ ง่ายๆเลยครับ เราก็เอ่อเราก็ทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ หรือเอ่อเราอยากได้เออจำคำสั่งไม่ได้เอ่อเราอยากได้ เราบอกว่าเราอยากเปลี่ยน message เองก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่เราก็ลากเดินออกมาก็ได้นะครับโอเคแล้วผมก็จะสร้างตัวแปรหนึ่งอันเพื่อมารับค่าตรงนี้นะครับ ก็คือ in input input message นะครับ ก็จะลากนี้จุด โดยที่ผมจะใส่ result เป็น in เป็น input message นะครับ แล้วก็ label นี้กรุณา กรุณากรอกข้อความครับ โอเค แล้วผมจะมาเปลี่ยนในนี้เป็นเป็น input message นี้ครับ แล้วก็ save แล้วเรามาลองดูกันว่าเราจะได้ค่าอะไรออกมานะครับ ก็ ฝากส่ง ภาพ แบบนี้นะครับ โปรแกรมก็จะรัน อ่า เห็นไหมครับ ข้อความเราก็เปลี่ยนแล้วก็เราก็ได้รูปภาพเหมือนเดิมนะครับ หรือแม้แต่เราจะ เปลี่ยนรูปภาพหรือว่าเปลี่ยนอะไรตาม ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ นี่ก็จะง่ายแหละนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มีโปรแกรมชื่อ Sendmail นะครับ เอ้ยโทษ Sendme นะครับ ที่ผมเขียนไว้แล้วเดี๋ยวผมแชร์ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวแชร์ เดี๋ยวแชร์โค้ดชุดนี้ไว้ด้วยนะครับ ไว้ที่โปรแกรมนั้นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือแนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครอยาก ติดตามเรื่องของการ เขียนโปรแกรม RPA นะครับ เพื่อมามาช่วยลดงานเรานะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันวิดีโอนี้สวัสดีครับ